สวัสดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้นิรมนโบสรุ Channel ก็มีเรื่องสิมาเว้าให้ฟังจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้นิรมนก็สิไปตรวจโควิดพี่น้อง เป็นหยังจะสิไปตรวจโควิดบ่จ้ะ ท้องเสียมา 2-3 มื้อแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ลุกขึ้นแล้ววูบบัดนี้ แน่นหน้าอก เจ็บคอ แต่กลิ่นมีรสชาติ หายใจได้กลิ่น รู้กลิ่นรู้รสนะพี่น้อง แต่เจอแจ็คพอตเมื่อวาน เขาฮู้กันเบิดทั่วบ้านทั่วเมือง มีหนูบ่รู้เรื่อง บ้านลูกค้า เขาเจ้าเป็นโควิดพี่น้อง ไปเฮ็ดเฮือนเขาเจ้ามา อาการหนูคือเลยพี่น้องเอ้ย คือคนเป็นเลย เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง สิไปตรวจมื้อนี้ ได้คิวแล้วจ้ะ โทร 2-3 มื้อจั่งสิได้คิวพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่รับ โอเปอเรเตอร์บ่รับ โอเปอเรเตอร์บ่รับพี่น้อง หนูก็เลยโทร มื้อวานก็โทร โทรเบิดมื้อ โทรบ่ได้คิวพี่น้อง เพิ่งสิได้คิวมื้อนี้แหละจ้ะ คนหลายพี่น้อง สิไปหาหมอแบบตามปกติก็ไปยาก เขาเจ้าบ่ค่อยอันนั้นแหม คือบ่เปิดหรือจั่งใดนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ถ้าเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าหนูสิเป็นอยู่บ่เนาะ ไปติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ หารู้ผลที่ย้านหยัง เพราะว่าอาการหนูนะมันคือพี่น้องเอ้ย มันคือแล้วบัดนี้แฮ่งเจอแจ็คพอตเข้าไปบัดนี้ บ้านลูกค้าที่หนูไปเฮ็ดงานเมื่อวันพุธที่แล้วนะ เขาเจ้าเป็น ผัวเขาเจ้าเป็น แล้วบัดนี้บ่แน่ใจว่าเมียเป็นนำอยู่บ่ แต่หนูก็เว้าหลายบ่ได้ มันก็บ่ดีสำหรับบริษัทการเฮ็ดงานหนูนะพี่น้อง บ่กล้าไปไสเลย นี่ลงมาย่างเอาแดดเอานาย ถ่าพ่อใหญ่ลาวมาฮับ เขาบ่ให้ลงจากรถดอกพี่น้อง แต่ว่าสิไปตรวจ แต่ว่ามันถ่ายบ่ได้หรือจั่งใด แล้วสิมารายงานอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็รอค่ะ มาถึงแล้วจ้ะพี่น้อง รอที่จอดรถ เห็นบ่ สำหรับ เห็นป้ายเหลืองๆ บ่จ้ะพี่น้อง สำหรับพวกที่มาตรวจโควิดโดยตรงจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็รอหมอเพิ่นออกมาจ้ะ เพิ่นจะให้เข้าไปข้างในบ่ หรือเพิ่นสิให้นั่งอยู่บนรถนะพี่น้อง รอเบิ่งนะจ๊ะ เป็นจั่งใดติดตามกันจ้ะพี่น้อง อ๋อ พี่น้องเอ้ย เขาแดกไอ้นั่นหลอดไอ้นั่นเข้าไป ปวดหัวตึ๊บเจ็บบ่เซาเลยพี่น้อง ตึ๊บเลย ขึ้นมาเลย จี๊ดถึงขมับข่อยเลย แสบดังบ่เซาเลย แสบ เจ็บ ทั่งเข้าไป ลึกเลยพี่น้อง อย่างลึกเลย โอ้ย บ่ไหวพี่น้องเอ้ย ตาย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 แบบนี้ <laughs> แสขึ้นฮอดพี้เลยพี่น้อง ใส่มันมียาในหลอดในแท่งที่เขาเจ้าแดกเข้าไปอะ โอ้ย บ่ไหว บ่ไหวพี่น้อง น้ำตา น้ำหู ขี้มูกแตกเบิดหนูเมื่อกี้ แสบบ่ซอ ข้างนี้จกเข้าไปเลิก อย่างเลิกเลยพี่น้อง อย่างเจ็บ อย่างแสบเลย ข้างนี้ไคแน่ แต่ข้างนี้ โอ้โห สุดยอด โอ้ย โอเคจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวอัปเดตตอนแลงให้เบิ่งอีกเทื่อนึง หนูปวดขมับหนูอย่างแฮงเลยตอนนี้ บ่ไหว โอเค บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า ลงจากรถพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง มาฮอดเฮือน หนูนึกว่าหนูสิถุยเสลดนะ โทษเด้อจ้ะ นึกว่าเป็นเสลด มันบ่แม่นเสลดเด้พี่น้อง หลังจากที่ไปหาหมอมานะ ที่เพิ่นเอาหลอดเอาหยังเข้าไปสอดเมื่อกี้เนี่ย ถุยออกมาแล้วเป็นเลือดพี่น้อง เต็มทิชชู่ เต็มมือ เต็มหยังหนูเลยแหม เลือดเต็มเลย จักคนอื่นเขาเจ้าไปเฮ็ด เขาเจ้าสิเจอเป็นคือกันกับหนูอยู่บ่เนาะ แต่สามีหนูว่า ลาวก็ว่ามีเลือดคือกัน แต่ลาวบ่ได้เว้าให้หนูฟังหลายนะ แต่หนูนี่เลือดเลยพี่น้อง เลือดสาดเลย เลือดออกจากปากเลยแหม ทีแรกหนูนึกว่าเป็นเสลดพี่น้อง บ่แม่นเสลด เลือดเต็มๆเลย แต่ให้เบิ่งบ่ได้ หนูถ่ายไว้อยู่ แต่หนูให้เบิ่งบ่ได้พี่น้อง จั่งใดก็หนูขอขอบคุณหลายๆเลยจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปหนู คลิปนี้ก็ไปตรวจโควิดพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณหลายๆเลยจ้า ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นิรมนต์ บัวสรุ แชนแนล ขอขอบพระคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า